2 key นี้มีไว้ไม่จนแน่นอน key แรกนะครับ การที่คุณนั้นจะขายอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณจะต้องรู้ว่าสินค้าที่คุณขายนั้นกำลังตอบโจทย์ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าของคุณ เน้นย้ำนะครับกำลังตอบโจทย์ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าของคุณ ไม่ใช่ว่าสินค้าของฉันดีแบบนั้นแบบนี้ แต่คุณต้องรู้ว่าสินค้าของคุณนั้นกำลังตอบโจทย์อะไรให้กับลูกค้า สิ่งที่ 2 ก็คือว่าคุณนั้นจะต้องรู้ว่าคุณกำลังเซิร์ฟใคร หรือกำลังขายใครนั่นเอง ลูกค้ามุ่งหวังที่คุณต้องการจะคุยด้วย หรือลูกค้ามุ่งหวังที่คุณคาดหวังจะให้เขามาเป็นลูกค้าของคุณนั้นเป็นใครนะครับ หรือถ้าเราเรียกว่าเป็นอวตารนั่นเอง เป็นอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ เขาเป็นผู้ชายผู้หญิง เขากำลังทำอะไร เขากำลังมีปัญหาอะไร มีความท้าทายอะไรในชีวิต อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นโค้ชหรือเป็นเทรนเนอร์ที่กำลังอยากจะแก้ปัญหาให้กับลูกค้าของคุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจ แต่คุณนั้นกำลัง target กับลูกค้าที่เป็นเจ้าของธุรกิจมือใหม่นะครับ อายุ 25ถึง30 เนาะ พวกเขานั้นกำลังเป็นมือใหม่เลย ถูกไหมสินค้าที่คุณจะเข้าไปคุยด้วย ถ้าคุณเป็นโค้ชเข้าไปคุย คุณอาจจะกำลังพูดถึงในแง่ของสตาร์ทอัพที่อาจจะยังไม่ได้มีเงินทุนมากนัก เขาอาจจะอยากคุยกับโค้ชในแบบที่คุยกันบ่อยขึ้นถูกไหมฮะ คุยกันอาจจะเกือบทุกวัน แต่ถ้ากลุ่มลูกค้าของคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่อายุ 40 ขึ้นไป แปลว่าเขานั้นจะต้องมีธุรกิจที่ค่อนข้างจะ stable แล้วเสถียรแล้ว เขามีทีมงานแล้วด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นโค้ชคุณกำลังขาย Product การ coaching สู่ความสำเร็จให้กับเขา คุณก็คงจะต้องเข้าไปเจาะจงเป็นเรื่องๆไป อย่างเช่น การตลาดการขายการบริหารทีมงาน อันนี้แหละครับ คุณจะต้องรู้จักว่าลูกค้าของคุณนั้นเป็นใคร รู้จัก 2 อย่างนี้ไม่จนแน่นอนนะครับ เน้นย้ำอันแรกคือ คุณกำลังขายอะไรขายให้กับใคร อันที่ 2 ลูกค้าของคุณนั้นเป็นใคร ลองสังเกตนะครับว่าคุณมี 2 อย่างนี้แล้วหรือยัง